ครับสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้า ทางเข้าสนามบุรีรัมย์นะครับ ดูจากภาพนะครับคนจะเยอะมากนะครับที่มาเชียร์บุรีรัมย์กับราชบุรี เอฟ ซี อ่าครับผม ครับก็มีท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่วัยชราหรือวัยละอ่อนหรือวัยอะไรก็ได้ครับแล้ววัยรุ่นนะครับก็พากันมาเชียร์ทีมของตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้แชมป์ในวันนี้ครับทีม เชียร์เพื่อศักดิ์ศรีของแต่ละทีมนะครับว่าทีมตัวเองจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับของโตโยต้า เอ่อถ้วยโตโยต้าลีกครับ ในครั้งนี้นะฮะ รู้สึกยังไงครับที่มาเชียร์บุรีรัมย์วันนี้ครับผม
อ๋อ รักแอนโทนีค่ะเลยมา
อยากได้ใจแอนโทนีจังเลยอ่ะ แล้วแล้วไม่ทราบว่าคุณมีความรู้สึกยังไงครับที่มาเชียร์บุรีรัมย์วันนี้ครับ
อ๋อก็โอ้แบบสุดยอดค่ะวันนี้ยังไงต้องคว้าแชมป์โตโยต้าอยู่แล้วโอ้
ครับผมขอบคุณมากครับ
แอนโทนี่น่ารักค่ะ
น่ารักใช่ไหมครับแล้วคุณครับมูตะกินนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบุรีรัมย์แชมป์โตโยต้าลีกครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือ กี่สมัยครับ
อีกประมาณแปดร้อยสมัย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ ความใฝ่ฝันนั้นอยู่ในฝีเท้า ความเร้าใจเริ่มเมื่อก้าวสู่สนาม ทั้งนักบอลทั้งนักเชียร์เฝ้าติดตาม สุดยอดแห่งสยามประจำทัวร์นาเมนต์นี้ ประตูแห่งความมุ่งมั่น คือรางวัลแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีกระชับมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคมไทย มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกม
อ๋อ
รู้สึกยังไงคะกับกับกับการมาเชียร์วันนี้
ก็รักแอนโทนีเหมือนเดิมค่ะยืนยันคำเดียวว่ารักแอนโทนียังไงก็รักแอนโทนีค่ะ
คาดหวังอะไรกับแมตช์วันนี้มั้งคะวันนี้
ก็คาดว่าจะได้บอกรักแอนโทนีอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะโอ้ไม่คิดว่าบุรีรัมย์จะทำประตูให้เลยอ่าวันนี้รู้สึกยังไงคะกับทีมทีมฟุตบอลบุรีรัมย์
รู้สึกชนะชัวร์ครับ
อ๋อชนะชัวร์ใช่ไหม
ครับผม
หวังว่าวันนี้จะตีโอ่งแตกกี่ลูกคะ
ประมาณสองลูกครับ
โอ้สองลูกใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
<laughs> ค่ะก็คือนี่คือความรู้สึกของทีม แฟนบอลบุรีรัมย์ที่มาชมฟุตบอลวันนี้นะคะก็ วันนี้ทุกคนตั้งใจเต็มที่เพื่อจะมาเชียร์ทีมบุรีรัมย์ของเรานะคะก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หัวหน้ากลุ่มโสร่ง เซราะกราวกันนะคะว่าวันนี้โอ้ความตั้งใจมาขนาดไหนนะคะ
โตโยต้าลีกครับ
โอ้ติดสายอยู่นะคะติดสายอยู่ติดสายอยู่ค่ะติดสายอยู่ค่ะ
บอลเลยบอลดูนะครับ
คุณศักดิ์สรอกราวนะคะสวัสดีค่ะวันนี้รู้สึกเอ่อยังไงบ้างคะที่ที่ได้มาอยู่ในสนามวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือมองไปไหนก็มีแต่ชาวบุรีรัมย์หมดเลยนะครับกองเชียร์บุรีรัมย์เลยครับคนหน้าตาดีนะครับโดยเฉพาะคนบุรีรัมย์หน้าตาดีมากครับ เต็มที่ครับวันนี้ครับ
ผมโสดครับผมครับผมโสดครับผม
แล้ว ค่ะแล้วคิดว่าวันนี้บุรีรัมย์แมตช์วันนี้การเล่นวันนี้แบบ
ผมโสดโสดมากเลยครับ
แบบจะจะทำทำเอ่อสถิติได้ดีเหมือนทุกทุกครั้งที่ผ่านมาไหมคะ
ก็วันวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับก็คือยังไงก็ต้องแชมป์อะครับอย่างน้อยก็มาสักสามลูกเป็นอย่างน้อยครับ
อ๋อค่ะเอ่อแล้วแล้วอ่าวันนี้
ครับ
จัดเต็ม
จัดเต็มครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวจัดเต็มครับตอนนี้ยังไม่ได้เอาสโลงมาครับตอนนี้ว่าสโลงอยู่ครับ
อ๋อโอเค
กลุ่มนี้ว่ากลุ่มสโลงซอกาวครับ ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะนี่ก็คือความรู้สึกนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่วีระ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะคือหนึ่งหนึ่งในกลุ่มโสร่งซอสกาวนะคะเรา
เอออัศเราไปมือเลย
ครับ
ค่ะค่ะ
อยากแม่เลย
ดูให้ดูสโลงครับดูสโลงครับ
ค่ะเราเรามาสัมภาษณ์กับเอ่อพี่วีระนะคะว่าวันนี้พี่วีระรู้สึกยังไงนะคะค่ะดูดูพิธีกรก่อนค่ะวันนี้วันนี้นะคะเอ่อรู้สึกยังไงคะกับวันนี้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้ว
ไหมครับไหมมีครับ
ผมรู้สึกว่ารักทั้งสองทีมเลยครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ย เป็นทีมที่ใหญ่เหมือนกัน
หลายใจเลยครับ
มา โอ้โหไม่ใหญ่ใจแบบพูดตามตามเป็นจริงครับ
พี่
รักจริง ๆ แต่รักบุรีรัมย์มากกว่าเป็นเป็นทีมบ้านเรา
สาวสาวลาลีน่ารักครับ
สู้บุรีรัมย์ไม่ได้หรอกครับ
อ่าค่ะโอเคแล้วแล้วแมตช์แมตช์วันนี้ค่ะแมตช์วันนี้เอ่อ รู้สึกยังไงกับแบบบุรีรัมย์จะทำได้ดีเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาไหม
ผมว่าดีกว่าทุกแมตช์
ดีกว่าทุกแมตช์ใช่ไหมคะ
เอาไปเลยครับ วันนี้ไม่ต่ำกว่าสามเม็ด
อ๋อสามเม็ดแล้วบรรยากาศโดยรวมทุกๆครั้ง
พี่ กำลังมีชื่อ ดีนะ
กับวันนี้แตกต่างกันไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่แตกต่างครับ
ไม่แตกต่างใช่ไหมโอเค
ไม่แตกต่าง
แต่ละคนคนเชียร์เยอะ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
โอเคบุรีรัมย์นะคะ ค่ะนี่ก็คือความรู้สึกของกลุ่มสโรงสระกาวนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปดูการจัดเต็มของพวกเรานะคะสำหรับน้องกีตาร์นะคะสวัสดีค่ะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะอ่าวันนี้สนุกไหมคะวันนี้
สนุก
สนุกค่ะดูกล้องลูกแล้ววันนี้มากับใครคะ
นอนกับแม่ติ๊ก
มากับแม่ติ๊กแล้วแล้วหาคุณแม่อีกคนเจอยังคะ
ได้แล้ว
เออเราเจอแล้วค่ะสนุกสนุกเหมือนทุกๆครั้งไหมคะวันนี้ สนุกใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะเออค่ะ
กองเชียร์คอยท่าส่งกำลังใจ ว่องไวประดุจฟ้าฟาดเล่นสะอาดไม่มีนอกไม่มีใน ได้แชมป์ก็เพราะฝีมือฝีเท้าเลืองลือ Thunder Castle Team Thunder
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือหนุ่มซอกราวของเราอีกคนนึงนะคะสำหรับคุณคิวนะคะสำหรับวันนี้มาดูบุรีรัมย์นี้รู้สึกยังไงคะกับบรรยากาศที่ที่เห็นโดยรอบ
ก็
รู้สึกดีครับ มัน ยิ่งใหญ่อลังการอ่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะ
คือนานๆทีบอลบ้านเราจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าค่ะ แล้วหวังว่าแมตช์นี้จะจะทำประตูราชบุรีได้กี่ลูกนะคะวันนี้
ผมว่าไม่ต่ำกว่าสาม
ไม่ต่ำกว่าสาม
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลย แล้วหลังจากแมตช์นี้ไปฤดูกาลหน้า ความคาดหวังกับฤดูกาลหน้านี่คือคิดไว้กับทีมบอลเรายังไงคือ ยังรักเหมือนเดิมไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับ แต่ส่วนว่าค่าการคาดหวังก็คงยังไม่คาดมาก เพราะเราต้องดูการเปลี่ยนแปลงของนักเตะ ระบบทีมเรื่อยๆครับ เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์การ rotation แบบนี้มา
อ๋อค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้คือเต็มร้อยกับการมาเชียร์
เกินร้อยครับ
เออเกินร้อยอะค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณคิวมากเลยนะคะ ที่ที่เอ่อให้เสียสละเวลามาสัมภาษณ์เราวันนี้นะคะ
Thunder Castle Team Thunder Castle Team Thunder Thunder Castle Team นักรบปราสาทสายฟ้า Thunder Castle Team จงนำชัยมา
อ่าบองเมนความรู้สึกอย่างนะแต่บ้านมือบอลบุรีรัมย์กันในบัตร
อ่าบอลเวลามันคือบอลที่ว่า ทำชื่อเสียงไว้จังหวัดจะไหนนะแต่จังหวัดจังหวัดไอ้ เมื่อทั่วประเทศกี่บ้านรู้จักวีรัมย์เนาะภูมิจัดอะไรนะภูมิจัดวันโนวีรัมย์อย่างนะอ่า
บาทบาท ผมจัดเองกับกับเขมรบุรีรัมย์เนาะ
อ่ากัดขแม
อ๋อบาทแล้วก็จะได้เองนะถ้าคือถ้าบุรีรัมย์มันชนะได้กระจายยังไงบัตร
ไหน อ่า ชิ้นนี้ให้ไงครับว่าชิ้นนี้ให้
อ๋อบ้านถ้วยตะครองเลยไหมนะ
เออถ้วยถ้วยสองถ้วยอะ
อ๋อ เขาจะถ้วยอ๋อบาทบาทบาท โอเคบาทขอบคุณครับบัง
เออ
ครับครับผม
โอเค
อ่าสำหรับ พี่คนนี้เขาก็อยู่อำเภอเดียวกันกับผมนะครับอำเภอเมืองอยู่บ้านหนองโคนนะฮะอยู่อำเภอเดียวกันครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ก็ได้มาพบปะพี่น้อง ร่วมจังหวัดเดียวกันร่วมอำเภอเดียวกันนะครับคือทุกคนคนบุรีรัมย์ทุกคนนะครับคือพี่น้อง พี่น้องกันทุกคนนะฮะ รักกันเชียร์บอลก็เชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยกันครับผมโอเคครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกับอีกท่านหนึ่งนะคะที่เอ่อตามเชียร์ทีมบุรีรัมย์เราทุกแมตช์เลยนะคะสำหรับพี่ออยนะคะสำหรับแมตช์วันนี้อ่าบรรยากาศโดยรอบแล้วรู้สึกยังไงคะพี่
โอ้โหเยอะเยอะ
โอ้โหดูจากเหงื่อแล้วนะโอ้โหเหงื่อแตกซิก
เยอะเยอะ
เยอะใช่ไหมคะแล้วจากรูปเกมที่ดูทุกแมตช์กับแมตช์วันนี้พี่คิดว่าวันนี้บุรีรัมย์จะทำเกมได้ดีเหมือนทุกแมตช์ไหมคะ
เยอะเยอะ น่าจะปิดประตูแพ้
ปิดประตูแพ้
ปิดประตูแพ้อย่างน้อยมีสามเม็ดอ่ะโกลันต้องยิงสอง
อ๋อยังไงโอเคค่ะวันนี้ยังไงบุรีรัมย์ต้องสองแชมป์ใช่ไหมคะ
สองแชมป์สองแชมป์แน่นอนเดี๋ยวไปเจอกันถ้วยกอแล้วโตต้าพรีเมียร์ครับอีกอีกสองถ้วย
แชมป์ใช่ไหมคะ โอเค โอเคค่ะนี่ก็คือความรู้สึกของพี่ออยนะคะ
เราพร้อมใจมาเชียร์บอล เชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าให้ชนะทุกครา ยิงประตูนำไปก่อน
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ นี่คือเอ่อจากมหาจุฬา เอฟ ซี นะคะพี่โป๊ะก็สำหรับวันนี้เป็นเกียรติมากเลยที่พี่โป๊ะ
ครับ
มาเจอพี่โป๊ะที่สนามเนี่ยรู้สึกยังไง
ตัวเป็นๆยังหายใจอยู่ครับผม
อ่าค่ะ รู้สึกยังไงคะกับกับแมตช์วันนี้ค่ะพี่
รู้สึกรู้สึกแบบตื่นเต้นดีใจมากที่เห็นกองเชียร์เรา เดินทางมาเชียร์ทีมรักกันถึงเป็นหมื่นๆคนขนาดนี้ครับไม่ธรรมดา
โอเคค่ะ แล้วแล้วบรรยากาศโดยรอบแล้วรู้สึกแบบ วันนี้แบบจัดเต็มไหมคะพี่สตรอกราว
โอ้โห กองเชียร์เรายกมาขนาดนี้แบบถ้าดูบอลนอกถือว่าแบบโอ้โหระดับแมนยูเลยดีกว่ามาเยอะขนาดนี้ เฮ้ยพี่เชียร์แมนยูครับผมขอโทษด้วย อ่าแมนยูสุดยอดก็คือกองเชียร์เรามาขนาดนี้นะครับถ้าหากร้องเพลงเชียร์เป็นเสียงเดียวกันเนี่ยเสียงมันจะต้องดังกระหึ่มสุดๆมันเป็นความฮึกเหิมของนักเตะที่จะได้ยินเสียงเชียร์เหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เรามีเราจะกระหึ่มสนามเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหสุดยอดนะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นแมตช์ที่นักเตะหลายๆคนจะต้องอำลาทีมก็อยากให้ร้องเพลงเรามีเราเนี่ยเป็นการส่งให้กำลังใจเขาให้เขาไปอยู่ทีมใหม่ๆมีอนาคตรุ่งเรืองต่อไป รับรองว่าวันนี้เสียงดังสุดๆแน่นอนครับ
ค่ะ ก็นี่คือความรู้สึกของพี่โป๊ะนะคะหนึ่งในครอบครัวสายฟ้าของเรานะคะ
ฟ้า กองหลังส่งให้กองหน้ากองเชียร์คอยท่าส่งกำลังใจ ว่องไวประดุจฟ้าฟาดเล่นสะอาดไม่มีนอกไม่มีใน ได้แชมป์ก็เพราะฝี
ขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ มาจากบ้านไหนครับผม
คะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากรังสิตค่ะ
ฮะ
รังสิต
คนที่ไหนครับ
คนปทุมค่ะ
คนปทุมแต่ชอบ ลาลีหรือบุรีรัมย์ครับ
เรามาดูเลยนะ
ฮะ
บุบุรีรัมย์ค่ะ
ชอบบุรีรัมย์ใช่ไหมครับเออหัวใจเดียวกันครับผมคนบุรีรัมย์ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สู่ชาวบุรีรัมย์
อ่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
ครับครับชื่อหนุ่มครับ
ครับ เป็นคนบ้านไหนครับผม
คนกระสังครับผม
อำเภออะไรครับผม
อำเภอกระสังครับผม
ครับจังหวัดอะไรครับผม
จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ชอบทีมอะไรครับผม
ชอบทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
เอ่อแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้จะชนะหรือเปล่าครับผม
วันนี้แชมป์แน่นอนครับสองแชมป์ด้วยครับ
ใช่ไหมครับสองแชมป์แล้วใช่ไหมครับ
สองแชมป์ครับ
โอ้โห มีความมั่นใจ
มั่นใจมากครับเต็มร้อยครับ
เต็มร้อย โอเคครับผม
แผ่นดินของโบราณมีตำนานปราสาทพนมรุ้งพระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง ให้ฝูงชนศรัทธา เป็นหน้ นะชาวบุรีรัมย์ จดจำว่าดินแดนแห่งปราสาทนี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน ปราสาทสายฟ้าทีมนักกีฬาฟุตบอลลือเลือง น้ำนี้ก้องกระเดือง
อ่าสัมภาษณ์สดกับน้องตุ๊กติ๊กนะฮะนี่อ่า คิดยังไงครับกับประตูแรกครับที่ได้ครับผม
ดีใจค่ะ
ดีใจมากเลยครับ อ่าเอากับพี่วีระคนรูปหล่อครับคิดยังไงบ้างครับ โอ้โหพูดไม่ออกเอาอีกดอกเอาอีกดอก
ยิง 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 นักรบปราสาทสายฟ้า ลุย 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 นักรบปราสาทสายฟ้า
ขออนุญาตนะครับผมพี่ครับขออนุญาตนะครับขอสัมภาษณ์ขอขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผม อ่าสัมภาษณ์นะครับ อ่าอ่าที่ผมจะที่ผมได้นี่คือกระทิงแดงเอ้ยไม่ใช่คาราบาวแดงเนี่ย อ่ามีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับอะไรครับผม
หนูช่วยเขาแจกอะพี่หนู
อ๋อช่วยก็แจกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเขาเอามาแจกเฉยๆใช่ไหมครับ
แจกเฉยๆค่ะแจกฟรี
แจกฟรีใช่ไหมครับผมอ๋อ
จะสักขวดไหมคะ
แล้ว ได้ได้ได้หนึ่งขวดแล้วครับแล้วเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
สงขลาค่ะ
สงขลาแต่มาแจกคาราบาวแดงนี่ครับ
ค่ะ
อ๋อใส่เสื้อบุรีรัมย์ด้วยนะครับแสดงว่าเชียร์บุรีรัมย์ป่ะครับ
ค่ะก็ แฟนอยู่นี่ค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
แฟน
ยิง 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 นักรบปราสาทสายฟ้า ลุย ลุย
โทษนะครับส้มสัมภาษณ์ได้มาบัด อ่ะส้มสัมภาษณ์ เนียงโนโซนาบัด ไปโนโซนาบัด
นกกระซังนกกระซัง
ตำบลเอ้ยตำบลเอ้ย
สุเนิน
สูงเนิน โนโซโอ้ยบัด
เราเป็นสบาย
ฮะ
เราเป็นสบาย
โนตะเพียงสวายโนตราเว้ยมันสเกิลอะไรเนี่ย โซโชบ่สเกิลโซตะเปียวอ่ะ
เพื่อน
นี่มาโนโซตะเปียว
ไทย นี่สระโกตะเพว
บานุให้เจนิสกุลโซตะเปียว
ให้ให้สัมภาษณ์เขา
อ๋อบอกตอนนี้มาโนโซตะเปียววัด วัด หน่วย
สัมภาษณ์ตัวเองพอ
อันนี้คนกระหม่อมบ่
เจ้า
เจ้าโอ้น่ารัก เอ๊ะ สัมภาษณ์เขา อ๋อเลยอ๋ออ๋อนี่นี่มวยนาฏการนมข้าวมัน
เตนสระกราว
สกาวอาจิรมาพังกี้
จ้า
อ๋อ
ไม่จับเลยไม่จับเลยไม่จับ
น้ำน้ำน้ำเจ้าห้องบอก
เอ้ยอย่าจับอย่าจับ
เจ้าชั่วโมงไอ้บัด
อย่าจับได้ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับก่อนนะครับขอสัมภาษณ์นะครับ จากบ้านไหนครับมาจากมาจากอำเภออะไรครับผม
น้องครับขอสัมภาษณ์ครับน้องครับ
นี่มาจากศรีเกตเชียร์ได้ไหม
อำเภออะไรนะครับ
มาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษพี่ขอตังค์หน่อย
บุรีรัมย์ โอ้ยสาวศรีสะเกษน่ารัก น่ารักจะนับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ่าชื่ออะไรครับเนี่ยครับ
ชิจู ชิจูน้องคิดว่าน้องคิดว่าปีหน้าศรีสะเกษ
ชื่ออะไรครับ
ยายคอมเมนต์มา
ชื่ออะไรครับ
บ้านเลยเออ
จะโมย ใจไปจะโมย
ว่าอะไรวะ
แปลว่าอีหยัง เขาเขาแปลว่าอีหยัง
แปลว่าอีหยัง โอ้ยอีหยังแปลว่าโอ้ยจ๋อ เอ็งมันไม่เลี้ยวนุกเมต้องไอ้เลย
ความรู้สึกกี่มันจะมาเชียร์บุรีรัมย์
วัน
นี้ถามจริงหน่อยวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อินเดียครับ
ชื่อ มวนมวนมวนชม
บุรีรัมย์ เชียร์กันสุดหัวใจ เปรี้ยงเปรี้ยงยิงประตูชัย เข้มแข็งดังศิลา คือนักรบปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ บุรีรัมย์เชียร์กันสุดหัวใจ เปรี้ยงเปรี้ยงยิงประตูชัย เข้มแข็งดังศิลา คือนักรบปราสาทสายฟ้า บุรีรั
เลือ
มย์
เออ
เชียร์กันสุดหัวใจ เปรี้ยงเปรี้ยงยิงประตูชัย เข้มแข็งดังศิลา คือนักรบปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์